ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่องผู้เทพสร้างเป็นทางการ ผู้ชี้นำทางสุดหล่อเท่ ปกป้องเองครับ ผู้เริ่มต้น MKS และเหล่าน้องๆวานิลา ทามะดี ชาโมพีพี อิสบีไวเปอร์ ซีออนนีโอ นปุ421 X Hero และฟ้าเรซิวิลสาใส่ความชั่วร้าย ก็ขอบคุณน้องๆที่ยังคอยติดตามช่อง Pulnwza นะครับก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Pulnwza กับมากับช่วง Preview นะครับนะตอนนี้เราก็อยู่กับการ์ดชุด V BD06 นะครับเป็นคิวของ Shadow Paladin นะครับซึ่งเรียกว่ารอบนี้เนี่ยนะเป็นการกลับมาครั้งหนึ่งของ Shadow นะหลังจากที่การบัตเตอร์เนี่ยทำเอาแบบว่า ตีบวกคิเป็นล้านแล้วก็ PG นะซึ่งไม่มีความแรงนะแล้วยิ่งเล่นฟอร์ส2นี่คือขี้จริงๆคือแบบไม่แรงเลยไม่มีความแรงอะไรนั้นเลยนะในการเล่นฟอร์ส2นะแต่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับการชุดนี้นะเพราะฉะนั้นนะ ชุดนี้นะแล้วก็อีกชุดนึงเนี้ยเรียกว่าเป็นชุดที่เล่นได้ยาวด้วยสำหรับ Shadow นะเพราะว่า1คือ skill เล่นง่ายนะครับ2คือแรงนะ3มี wave ด้วยเป็นไงโอ้โห clan Force มี wave นะไม่ธรรมดานะครับแต่เป็น wave แบบไม่เบาเหมือนตดเหมือน clan Excel นะมันจะตีแบบ ขอที่ 15,000 20,000 แบบขอเยอะมากนะขอเยอะมากแล้วก็ติดยาวเลยเรียกว่าเป็นสายที่ซื้อทำมาเนี่ย เล่นยาวยันภาคคุณชินเลยเพราะคุณชินแบบ Shadow ออกมาอีกทีหนึ่งก็แบบ คาริดซอสแล้วก็แบบ <laughs> เด็กมีมนะมาดู skill บ้างครับนะเกรด1ใบแรกครับนะเป็น PG ไร้จั่วนะครับก็เทคไม่มีอะไรมากนะก็เทคเมื่อลงเนาะจั่ว1ทิ้ง1นะเป็น PG ไร้จั่วทิ้งนั่นแหละก็ เอามาให้มีอ่ะเปลืองที่อ่ะเปลืองที่ ไปต่อไปครับนะ ปีกดำที่บ้านนั่นเองนะ ก็น้องชื่อว่า อะไรไม่รู้นะ <laughs> ลาเซเลตคริเซนต์นะเทค auto ช่อง rear ครับเมื่อลงเนาะเมื่อลงสนามคว่ำ soul ครับคู่แข่งเลือก rear ใบหนึ่งครับแล้วก็ retire ทั้งแถวเลยนะแถวแนวตั้งก็คือยิงคอลัมน์ได้นะครับ ซึ่งจริงๆจะใส่ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าเปลืองที่ชิบหายเลยนะเพราะว่าจริงๆ Shadow เนี่ย เกรดหนึ่งตัวเก่งๆค่อนข้างเยอะนะครับตัวที่แบบ base พลัง 5,000 อย่างเนมานหรือว่าตัวปีกดำที่เป็นตัวจั่วเนาะที่ base พลัง 5,000 นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวใหม่เนี่ยมันก็เก่งกว่าซึ่งใบนี้ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะฮะต้องถามคนเล่น Shadow แต่ผมมองว่า <sighs> เปลืองที่วะ <laughs> ใบต่อไปครับนะ เป็นน้องมานาเนาะ ก็เทคคล้ายๆกันครับนะ เทคลงมาเสีย cost เหมือนกันเนาะ แต่ว่า base พลังจะต่างกันนะครับ ใบปีกดำตัวใหม่เนี่ยจะยืน 7,000 เนาะ แต่ตัวเก่าเนี่ยจะยืน เอ้ย แต่ไอ้เจ้ามานาเนี่ยจะยืน 8,000 นะครับ base พลังต่างกันนะ ต่อมาคือเทคเมื่อลงเนาะ ก็เมื่อลงกันความ soul ครับ คู่แข่งเลือก rear ใบหนึ่งครับ retire แล้วก็เต็งบวก5นะ ซึ่งความต่างเนี่ยจะอยู่ตรงที่ ตัวซ้ายเนี่ยนะ ตัวซ้ายก็คือ เราให้อีกฝ่ายเลือกแล้วก็ยิงแถวนะ กับไอ้นี้อีกฝ่ายเลือกแล้วก็ ฆ่าตัวนั้นแหละ แล้วก็บวก 5,000 นะ ซึ่งผมมองว่าเล่นมานาน่าจะง่ายกว่านะ เพราะ ถ้าเขารู้ว่าคุณเล่น Shadow เขาก็คงไม่กล้าแบบลงบอร์ดไปเยอะเนาะ มันเปลืองอะลงบอร์ดให้ Shadow มายิงมันก็แบบ เออนะ มันก็อยู่ที่เล่นแหละ แต่ผมมองว่ามันก็ยังเปลืองที่อยู่ดีนะ ต่อมาครับนะ เป็นคลอดัสเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอก combo กันนะ เพราะว่ามันเรียกว่าเป็นตัวแบบ ใช้คู่นะ เป็นตัวใช้คู่นะ แล้วก็จะมีแบบเวอร์ชัน full art ไง เดี๋ยวผมให้ดู ผมขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ ไปต่อไปเลยละกันนะ วันนี้คือนี่เห็นไหม ชื่อเขากลับมาแล้วนะรีเวนเจอร์แห่งความไม่จีรังนะ ไม่จีรังมาสกิเรตนะ เทคแอคนะครับ ช่อง rear เนาะ counter blast 1เอาตัวเองเข้า soul ครับนะ จากนั้น call Blaster Dark จาก drop zone ลงช่อง rear guard แล้วก็ Blaster Dark ที่โดดมาจากตัวของ Masquerade เนี่ยนะจะบวก 5,000 ด้วยนะครับนะก็เป็นตัวเอาไว้ดึงบัตดักขึ้นมาเนาะเผื่อบัตดักโดนตีตายหรือว่าอะไรงี้นะก็เป็นอีกสายหนึ่งนะผมสายนี้คือแบบว่า Buster Dark เนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เหมือนของไทยทุกวันนี้นะบัตดักนี่คือแบบใส่มาแบบ ใบหนึ่งบ้างสองใบบ้างอะไรเงี้ยคนไม่ค่อยใส่สีกันนะครับ แต่ว่าพอเป็นของใหม่เนี่ยนะบัตดักก็คือ ความน่าใส่เนี่ยมันต้อง max เป็น4เลยนะ เพราะว่า ของใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นกับบัตเตอร์ดักเยอะนะครับนะ นะครับแล้วก็เทคล่างครับเมื่อ boost เนาะจะ boost บวก 3,000 ก็คือ boost 11นั่นแหละนะจะเป็นตัว boost ที่แรงมากนะ แล้วก็เอาไว้ชุบ บัตเตอร์ดักได้ด้วยนะ ก็ค่อนข้างเก่งครับนะ ก็นี่ full art ซะด้วยเป็นไงมี2เวอร์ชันนะให้สะสมเนาะก็มีแบบเป็น common แล้วก็เป็นแบบว่า full art นะครับนะก็ลองไป เลือกดูเอานะครับนะ ดูที่เกรด2กันบ้างครับนะใบแรกครับเกรด2ยืนพลัง 5,000 นะครับทำให้เนมาเนี่ยสามารถลากมาได้นะครับนะ skill ก็เก่งด้วยนะ skill นะบอกว่าเมื่อมันสั่งตี van นะครับแล้วไม่ฮิตนะครับ แล้วถ้าใน battle นั้นเนี่ย มันไม่มีการ call การ์ด Guardian ลงมาเนี่ย counter blast 1ครับ ยิง dam อีกฝ่าย1 dam ครับ ซึ่ง skill ยิง dam เนี่ยนะมันสามารถยิงจาก 5 ไป 6 ได้นะครับ ซึ่งอ่ะสมมุติถ้าผมเนี่ยผมไม่มี force ไม่มีหาเลยผมเอาตี อีกฝ่ายไม่ guard ตี 5,000 ไม่ guard counter blast ยิง dam ได้เลยเป็นไงโอ้โห โคตรเวอร์นะโคตรเวอร์นะก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะเหมือนเอามากวนตีนชาวบ้านมากกว่านะตีไม่เข้าครับกาดไหมถ้าไม่กาดผม blast ยิง dam คุณนะมันจะเป็น feeling ประมาณนี้เข้าใจปะ นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เรียกว่า ก็ได้ใช้นะมีตัวนี้นี่คือทรงแบบได้ใช้ยาวๆแน่ๆเลยดูสภาพแล้วนะ ไปต่อไปครับ นี่ตัวนี้นะบอกว่าเมื่อมันสั่งตี van เนาะถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear นะครับ counter blast 1ครับจั่ว2แล้วก็ retire rear guard ตัวเองใบหนึ่งนะก็เป็นตัวเอามาฟาร์มมือได้นะครับกรณีที่แบบว่าเอ้ยเนี่ย เรารู้แล้วว่าเขาแบบเขาเจอเขาเล่นกับเราที่เป็น Shadow เขาไม่ลง rear เพราะว่าเดี๋ยวเขากลัวโดน retire เงี้ยแล้วก็นี่ไปเล่นได้นะครับทำให้เรามีตัวแบบ ฟาร์มจั่วได้เรื่อยนะครับซึ่ง มัน text auto อ่ะถ้ามันยังอยู่ถึงตาหน้าแล้วคุณเอามันสั่งตีได้และฝ่ายไม่มี rear คุณก็ทำได้ต่อนะก็เหมือนจั่วฟรี คิดง่ายๆเหมือนจั่ว2ฟรีแล้วก็กิน rear ไปมันก็เปลี่ยนมือนะมันก็ประมาณนั้นแหละนะครับนะ ไปต่อไปครับนะเทคเหมือนอีน้องเกรดหนึ่งเลยนะ นี่มันคือปีกดำปลอมนะปีกดำปลอม art มี Legion ด้วยปะโถเอ้ยนะ ก็ลงมาคว่ำ soul กันครับคู่แข่งเลือก rear ใบหนึ่งครับแล้วก็ยิงแถวเดียวตั้งเนี่ย เดียวกันทั้งคู่นะก็ เทคไม่ต่างกันนะแค่มันเป็นเกรดหนึ่งกับเกรดสองนะแต่เกรดหนึ่งนี่คือแบบมันจะลดเบรกพลังหน่อยนะครับนะแต่เกรดสองก็ยืนหมื่นเหมือนเดิมนะ ก็แปลกดีครับแปลกดีนะ ไปต่อไปครับนี่โดรินนะซึ่งผมจะบอก combo แล้วกันนะนี่ art มัน Legion นะนี่อันนี้ shield มันบังนะ ก็ text คอดัตก่อนนะครับบอกว่าเมื่อจบ turn นะครับถ้า van เป็นเกรด3เกรด3เท่านั้นนะซึ่งตอนจบ turn ถึงต่อให้ stride มา van ก็เป็นเกรด3แล้ว Shadow มันไม่มี ride เกรด4แล้วนะแค่เป็นเกรด3ครับ counter blast 1ครับเอาตัวเองเข้า soul เนาะจั่ว1แล้วก็ถ้าบนช่อง van หรือ rear เนี่ยมีโดรินก็คือตัว Legion นี่ตัวเกรด2ครับ ก็คือได้หงาย dam ใบหนึ่งเท่ากับว่าถ้าจบ turn เราเนี่ยนะ van เราเป็นเกรด3ปุ๊บ เรา blast 1จั่วได้ นะครับ แต่ถ้ามีโดรินเนี่ยก็คืน counter blast ก็คือไม่เสีย blast นั่นแหละพูดง่ายๆนะก็คือ ตามนั้นนะครับส่วนโดรินนะครับเทคนะบอกว่าเมื่อลงสนามนะคว่ำ soul ครับตัวเองบวก10,000นะแล้วก็ถ้าบนช่อง van หรือ rear guard เนี่ยมีคอดัสอยู่นะครับได้จั่ว1นะ ก็เป็นตัว ถือว่าผมมองว่าคุ้มนะเพราะว่ามัน เก่งตรงที่แบบมันลง rear นะแล้วมันคว่ำ soul บวก10,000แล้วถ้ามีเนี่ยคู่เจียนเนี่ยได้จั่วด้วยนะโอ้โหถือว่าคุ้มนะผมมองว่าคุ้มมากเพราะว่ามันจะตี28นะแล้วก็ได้จั่วด้วยจบ turn ก็ได้จั่วอีกนะครับคือผมมองว่าคู่เนี้ย ในบล็อกเนี้ยยังไงก็ต้องใส่เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ ตีควายๆ28,000อ่ะมันคือมันแรงมากนะคือต่อให้คุณไม่มีคอดัสเนี่ยคุณเอาลงคนนี้คว่ำ soul บวก10,000เฉยๆก็ได้นะครับแต่เทคจั่วเนี่ยมันได้จากคอดัสนะครับประมาณนั้นนะ ซึ่งก็นี่มี art full art ด้วยเป็นไงโอ้โห ก็สวยนะ นี่เป็นไงโอ้โหการ์ดจริงนี้น่าจะแสบตาวิ้งวับนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อ่ะมาดูใบต่อไปเลยครับนี่ ใบต่อไปก็เป็น Revenger แห่งความว่างเปล่า Masquerade นะครับก็ เทคนะครับ auto ช่อง van rear นะครับเมื่อลงสนามเนาะเปิด top 7 ใบนะครับหา Mordred Phantom หรือ Blaster Dark ไม่เกิน 1 ใบจากในนั้นที่เปิด 7 ใบครับเอาขึ้นมือได้นะครับถ้าเอาขึ้นมือครับ retire การ์ดของคุณ 1 ใบนะครับซึ่งความเก่งเนี่ยนะ คุณจู่ๆคุณ ride เป็น van เลยปุ้มคุณก็เปิด 7 หาเลยจากนั้นคุณไม่มี rear คุณก็เอาขึ้นฟรีไม่ต้อง retire โอ้โหเก่งเก่งตรงที่ไม่ต้อง retire นะก็คือเอาการ์ดขึ้นฟรีได้เลยนะไม่เสีย cost ด้วยนะ cost คือแค่ลงเนาะ คือไม่ถ้าเราไม่มี rear เราก็ไม่ต้อง retire ไงเป็นไง300คิวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไปเรื่องที่มันตี vanguard ครับนะจะตี13เนาะก็คือเป็น base 13นั่นเองนะก็เป็นตัวเอาไว้ search Blaster Dark หรือว่าหา Mordred ก็ได้นะครับในกรณีแบบว่า หลุดเนาะเผื่อไม่ขึ้นมืออะไรอย่างงี้ก็เอามาหาได้นะครับพิเศษกว่านั้นครับนะบล็อกนี้นะครับ Shadow คือใครทำฟูรูนี่คือบอกเลยว่าเจ็บตัวนะเพราะว่านี่ <laughs> มี Masquerade แบบ SVR นะครับปกติเราจะเห็นการ์ดระดับ SVR เนี่ย เป็นเกรด3นะครับแต่ว่า แม่งนะคือบล็อกเนี้ยมันมี4 clan เว้ยแล้ว SVR มันมี5ที่ กลายว่าแบบ เราไม่รู้ว่าจะ SVR ไปใส่อะไรดีนะแต่ว่าShadow ก็น่าใส่นะก็Masquerade <laughs> นะก็ โอ้ <laughs> ใครทำฟูรูก็ น่าจะเจ็บอยู่นะก็ผมบอกเลยนะมันจะราคาพุ่งปุ๊ดปี๊ดเลยนะคือ Shadow มันแพงอยู่แล้วไงแบบทำงี้ก็คือแบบหนักกว่าเดิมนะหนักกว่าเดิมนะอ่ะมาดูที่เกรด3บ้างครับนะใบแรกนะครับ อัศวินแห่งความเร่งรัดนะดับเรนดับเดรนดับเดรนนั่นแหละตัวแหละนะเอ็กแวนเรียนะครับ once per turn เนาะ ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือน้อยกว่านะครับ blast 1จั่วบวก10,000ว้าว เชี่ยเทคโคตรฟรีนะเทคเก่งมากนะ คือ <coughs> มัน blast จั่วบวก10,000อ่ะคือเหมือน blast จั่วแล้วบวก10,000แล้วมันแบบ ว้าว <laughs> เทคมันโคตรฟรีนะแต่ก็สำคัญนะShadow เรื่องของการจัดที่เนาะคือที่อาจจะมีปัญหานะเรื่องของเกรด3เพราะว่า จริงๆมันก็ใส่ได้ผมมองว่าก็ใส่ได้แต่ว่าตัวใหม่เกรด3อีกใบก็เก่งนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ใบนี้เลยนะ นี่คนนี้ครับนะเทคนะครับช่อง van เนาะเมื่อลงนะครับ soul blast 1ครับเอาการ์ดเกรด2เท่านั้นนะครับจาก drop ขึ้นมือนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเนาะไม่ต้องกดก็ได้นะครับ แล้วก็ text auto ช่อง van rear นะครับนะบอกว่าเมื่อมันสั่งตีเนี่ย ถ้าเรามี force marker 3ใบหรือมากกว่านะครับ ขอ force 3ก้อนแปะบนสนาม ไม่จำเป็นต้องช่องที่มันอยู่ก็ได้ เราเช็คแค่ดูว่าบนบอร์ดเราเนี่ยมี force 3ใบหรือเปล่านะ ถ้ามีเนี่ยนะครับ soul blast เกรด3ใบหนึ่งครับ battle นั้นนะครับ ตัวเองบวกหมื่นแล้วก็บวกคีนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยห้าม PG ครับนะ คือโอ้โห clan Force ถูกใจสิ่งนี้มากนะครับ คือ Shadow เนี่ยนะ หรือไม่ว่าจะ clan ไหนก็ตามนะครับ ที่มันตีแล้วมันเว้นคาเงนะ คือมันไม่ห้าม PG นะครับ ซึ่งมีตัวนี้มาเนี่ยถือว่าช่วย Shadow ได้เยอะมากนะในเรื่องของการปิดเกมนะครับ เพราะว่า Shadow ก็เหมือนกับ clan Force อื่นๆนะครับ ก็คือตีแรงแต่ว่า PG ก็หยุดนะครับ ซึ่งคนนี้คือมันให้ PG บวกหมื่นบวกคีด้วยนะครับ ยังไม่รวม force ที่แปะบนสนามอีกนะ ก็คือจะแรงมากนะครับ คือเหมือนสายเนี้ยจริงๆจริงๆทำมาเอามาเล่น force 1หรือ force 2ก็ได้นะครับ แต่ว่าเล่น force 2เนี่ยจะค่อนข้างเกมเร็วเนาะ คือถ้าปิดเขาไม่ได้เนี่ย เราจะตีเบาเป็นตดแล้วก็เขาก็จะไม่ตายนะ แต่เล่น force 1เนี่ยคือช้าแต่ชัวร์นะครับ จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ซึ่งใบนี้นะครับเก่งขนาดนี้ก็ต้องมี full art ด้วยนะครับ เห็นแบบชัดๆเลยนะ ก็จะเป็น skill ประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าเกรด3บองอย่าง Shadow อ่ะเก่งทุกใบเลยนะ แต่ว่าถ้าจะใส่อ่ะ คือมันก็ต้องกินที่ VR แล้วก็ตัวรองก็ใบนี้ก็เก่ง ใบนี้ก็เอามาจั่วฟรีนะครับ ก็เลือกเอานะ ใครอยากใส่ก็ได้ คนนี้ไม่อยากใส่ก็โยนทิ้งไปนะ แต่คนเนี้ยผมมองว่ายังไงก็ต้องใส่ เพราะว่ามันมีเทค5 PG บวกหมื่นบวกคีด้วยนะครับ น่าเล่นมากนะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดครับนะ มาดูกันที่ VR ของเรานะครับ รีเวนเจอร์แห่งภาพลวงตาครับ Modded Phantom เนาะ ก็เลื่อนขั้นนะครับจาก Break Ride นะครับ มาเป็น VR ในการ์ดภาค V นะครับนะ นี่เนาะ clan Shadow Paladin เผ่าเอลฟ์นะครับนะไม่ใช่ clan เอลฟ์เผ่าเฮลมูนนะ <laughs> จะล้อทุกคลิปเลยแม่งจะล้อทุกคลิปเลย text auto ช่อง van นะครับ บอกว่าเมื่อ Blaster Dark ของคุณลงบนสนามนะบนช่อง rear guard นะครับ ได้รับ force แปะเลย ก็คือลง Blast Dark ปุ๊บนะฮะ force หนึ่งก้อน ลงมาได้อีกใบ force อีกหนึ่งก้อนนะ ชุบ Blast Dark จากหลุมจาก text มาที่เลดแปะ force อีกก้อนหนึ่ง <laughs> force ก็คือแบบ โอ้โอ้ force ซ้ายทีขวาทีนะ มันก็จะให้รัวๆนะ ก็คือตีแรงมากนะ แล้วก็ยังมีต่อนะครับ แบบว่าโอ้แปะ force มันก็ไม่มีอะไรป่ะพี่ มันก็แค่ force ตีแรงนะ <laughs> มันมี wave ไอ้น้องนะ บอกว่าเมื่อมันสั่งตีครับนะ ถ้า van ของคู่แข่งเนี่ยเป็นเกียร์3หรือมากกว่าครับ counter blast 1 blast เดียวเท่านั้นนะครับ stand Blaster Dark ทั้งหมดของคุณครับ แล้วก็ unit เหล่านั้นบวก10,000 Blast Dark บวกหมื่นว้าว <laughs> นี่ความแรงนะ นี่ ผมลงมา Dark ผมแปะ force เงี้ย ผมลงมา Dark แปะ force ใช่ป่ะ สั่งตีครับ นี่ คือ สมมุตินะ ถ้ามีบาร์ดาร์กเนี่ย เห็นปะผมก็จะตีตี van ตีบาร์ลุกลุกไดไดออก trig trig ก็ตีตี คือมันลุกมาบวกหมื่นด้วยนะ คือตก trig ไม่ช่วยนะ แรงชิบหายนะ แล้วก็ผมแอบ spoil นะ นี่บาร์ดาร์กระดับXVR นะครับนะ จะมีหน้าเรนเป็นลายทองทองนะครับ แล้วก็ปั๊มทอง Shadow Paladin Blaster Dark แล้วก็ เป็น clan emblem เนาะ มาพร้อมกับ art สุดพิเศษนะครับ แบบว่าซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนะ ประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับนะ การ์ดระดับ SVR หรือว่า Secret Vanguard Rare นะครับนะ ก็จะเป็นขอบชีสนะครับนะ ขอบทองนะ รอบนี้มันทองนะ มันไม่ชีสนะ เพราะผมซื้อการเลตมามันก็ไม่ชีสนะ รอบนี้มันทองนะฮะ ก็เหมือนกันนะครับนะ แต่รอบนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นไง เผื่อแบบใครวีบไง วีบก็ต้องเล่นภาษาญี่ปุ่นนะ <laughs> นะ ก็เท่ดีนะภาษาญี่ปุ่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ นอกจากนั้นครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ก็จะเหมือน 05 นะครับนะ มีมอเดตนะครับ ก็ต้องมีแกนสล็อตนะครับ พอมีแกนสล็อตนะครับ ก็มี XVR นะครับ นี่ผมเทียบให้เลยนะ การ์ดระดับ VR ทั้ง 3 แบบนะครับ โอ้โห เรียกว่าสวยทุกแบบนะ แต่ผมส่วนตัวนะ ผมชอบ XVR มากกว่า XVR ผมมองว่ามันสวยกว่า เพราะหนึ่งคือมันได้เห็นพวก background ด้วยนะ มันได้เห็น detail ของ background เพราะว่าถ้าเป็น SVR เนี่ยจะเป็นแค่เป็น background เหลืองๆเนาะ แต่ก็อยู่ที่คนนะ เผื่อคุณแบบเอ้ย คุณอยากได้แบบเทคเป็นแบบว่า เทคแบบภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็อยู่ที่คนชอบแหละนะ คือราคามันก็ถูกกว่า XVR ด้วยเอาจริงๆนะ แต่ XVR ผมส่วนตัวชอบกว่า เพราะว่า มันเห็น background มันเห็นแบบเป็นเลนด้วยนะ เป็นแบบ clan emblem ด้วย มันก็สวยเหมือนกันนะครับนะ คือเอาตรงนะ ชุดเนี้ย คนเล่น Shadow อะ ทำไปแม่งโคตรคุ้ม เพราะว่า ติด meta ยาว แล้วก็ใช้แข่งยาว เพราะว่า ขึ้นภาคใหม่อะ Shadow ยังไง meta ก็ยังอยู่ที่ Mordred อยู่ดีนะ Mordred Phantom นะครับ คือเป็นตัวเก่งเลยนะ ประมาณนั้นนะครับนะ นี่แล้วก็อย่างที่บอกครับนะ XVR ก็มี 2 แบบนะ มี Blaster Blade ก็ต้องมี Blaster Dark ครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการ preview นะครับ การ์ดชุด VCP หรือว่า VBD 06นะ CP ดีกว่านะ เพราะมันไม่มี Common เนาะแต่ว่า คือซื้อชุดนี้ไปก็เก่งเลยนะ คือหลักๆ คือเล่น VR กับ Blast Blade แหละไม่คิดเยอะหรอกนะ มันประมาณนั้นนะครับนะ เอ้ย Blaster Dark นะ ไม่ใช่ Blaster Blade นะ Blaster Blade นี่มัน 05 ให้ตายสินะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับนะ ขายของหน่อยขายของหน่อยขายของหน่อยนะ คือผม เปิดวงแชร์นะ เปิดวงแชร์นะครับ เปิดวงแชร์นะการ์ดชุดนี้แหละนะการ์ดชุด06นะครับเปิดเป็นแบบว่า complete เลยนะครับนะก็จะขึ้นที่จอตรงนี้นะตรงนี้นี่กำลังโอ้โหกำลังขึ้นอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมมี Shadow ครับมี Pale Moon มีDark Irregular แล้วก็มีมูลานะครับแล้วก็มีของหรูขายด้วยเป็นไงมี S S SP โอ้โห เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้เยอะผมขายราคาแบบขึ้นตามนี้เลยนะครับ SP แล้วก็มี SVR ด้วยโอ้โหการ์ดแบบว่านี่ไงใบแบบว่า SVR ทองชีตนี้นะนี่ไงทองแบบโอ้เห็นไหมที่ขึ้นในรูปนะแล้วก็มี XVR ด้วยนะมี XVR แล้วก็มี Butter Dark XVR ขายด้วยนะครับราคาก็ในภาพเลยนะครับผมเรียกว่าราคามิตรภาพนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะราคามิตรภาพแบ่งปันนะครับคือใครสั่งคอม Shadow เนี่ยนะได้ VR ไปเลย4ใบนะครับผมให้เลย4ใบครับนะ การันตีครับนะ คือเปิดเองแล้วก็ขายเองนะก็สนใจก็ สั่งซื้อมาที่เพจนะ Pulnwza TCG นะครับนะแล้วก็มี <laughs> ลืมบอกไปเลยมีดอ PG ด้วยนะมีดอ PG ด้วยอู้ว้าวเป็นดอ full art นะครับก็ใครทำ full หรูนะหรือว่าโอ้พีการ์ดไม่ฟอยไม่มีแรงเล่นเลยการ์ดไม่หรูไม่มีแรงเล่นเลยนะก็ สั่งกับผมนะมาสั่งกับผมนะฮะ สั่งได้นะครับที่เพจ Pulnwza TCG นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะจริงๆก็ทักมาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับ FC ของ Pulnwza โดยเฉพาะครับนะ สั่งวันนี้นะครับนะ pre-order ไปวันนี้นะครับก็ ตอนของออกครับก็ไปเลยนะครับ gift 2นะผมแถมให้เลยนะครับยกเว้นแค่ Excel นะเพราะว่ามันให้มา <laughs> มันแย่งกันอ่ะคือมันแย่งเพลมูนกับมูลามันแย่งกันก็เลยแบบผมต้องแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะก็ แต่คือถ้ามันไม่แย่งกันผมก็ให้4อยู่แล้วไงเข้าใจผมก็จะ feeling มาแต่แบบนั่นแหละก็สั่งก็มาสั่งกันนะนั่นแหละ กูขายขนาดนี้ก็ต้องซื้ออะไรจริงๆนะโอเคก็ขอจบคลิปเท่านี้กว่านะครับนะชอบกดไลค์กด sub ด้วยนะครับนะสำหรับการ preview ชุดหน้านะครับจะเป็น clan อะไรนะก็ติดตามกันนะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สั่ง มา pre-order 06กับผมนะฮะ ไม่มีตังกินข้าวแล้ว